โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ดูทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกินผู้ชมในเกม One Piece Fighting Path นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราไม่ได้ทำ vlog กันนะครับผมก็วันนี้ขอพัก vlog ไว้หนึ่งวันนะครับเพราะว่าเพื่อนไม่อยู่บ้านนะครับไอโอไม่อยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ vlog นะครับผมประจำวันนี้ก็เลยจะไม่มีจะเลยมาทำเกมนะครับผมซึ่งผมขออนุญาตพักเกม Bounty Rush ไปสัก take สองไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมติดปัญหาในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นที่ผมไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยขออนุญาตมาทำเกมนี้ทุกคนได้รับชมก่อนนะครับผมถ้าเกิดผมแก้ปัญหา Bounty Rush ได้แล้ว ผมก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขอบอกเลยว่ารหัสผมยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่ามีปัญหาหลายๆๆๆอย่างนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับแน่นอนครับตัวละครใหม่เข้าพี่หลงโซโลนะครับเข้ามาเมื่อวันที่ 23 ก็ประมาณ 2 วันนะที่ผมนั่งฟาร์มไปจนโซโลมาแล้วครับผมแต่ว่าไอเชฟไอกุ๊กห่วยเนี่ยมันมายืนอยู่ข้างผมไง เออเป็นการเปิดตัวที่เท่นี่นี่นี่โซโลโซโลต้องนี่อยู่กับอาจารย์เลลี่เปิดกับอาจารย์เลลี่โอเคอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมโอ้เจอหัวไอ้กุ๊กหัวเหลืองอีกแล้วไปดีกว่าโอ้ ติดแล้วครับผมน่าจะต้องเปิดกับไอ้กุ๊กห่วยโอเคตรงนี้มุมได้ตรงนี้มุมได้โอเคครับผม ก็เป็นเรื่องของโซโลนะครับโรโรโนอาโซโลครับเป็นตัวละครใหม่นะครับผมนี่โมเดลอย่างเท่เลยถอดเสื้อนะ เสียดายที่มันไม่โพกหัวมาด้วยไม่งั้นเท่กว่านี้อีก นะครับผม ก็ โซโลนะครับมี skill effect 6ดาวด้วยนะครับเนี่ยก็เป็น skill effect ที่ค่อนข้างสวยอยู่นะเออ ก็สวยอยู่นะ แต่ไม่ได้สวยเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู skill ต่างๆของโซโลกันเลยนะครับผมนี่นี่นี่ดูโมเดลใกล้ๆชัดๆครับผมนี่ six pack อะไรมาเต็มเลยครับผมดูดิ ผมชอบรายละเอียดเขามากเลยเกมนี้ ไปดู skill ของโซโลต่างๆกันเลย โอเคครับนี่ก็คือโซโล2ปีของผมนะครับ เมื่ออยู่ในหน้า battle แล้วนะครับผมมา นี่นี่วิ่ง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 นี่คือท่าวิ่งของโซโลนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราจะตีธรรมดาให้ดูกันก่อนเซตหนึ่งเลยนะครับผมมา สี่ห้านะครับผมมี5จังหวะนะครับเออเมื่อกี้ตกท้ายไปหน่อยหนึ่งขออภัย เอาไหมครับหนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับผมโอเค5จังหวะนะครับสำหรับโซโลนะครับผม ก็ไม่ได้มีการกดค้างอะไรกันเหมือนตัวอื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้ว skill หนึ่งครับผม เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวให้ดูใหม่นะพุ่งปั้งไปแบบนี้ครับผมพุ่งปึ้งไปแบบนี้ครับผม แล้วก็จะมี combo มานะไม่ใช่ skill หนึ่งแล้วนะครับผม combo จะขึ้นที่ skill สองและ skill หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะกดอันแรกก่อนปึ้งแล้วก็จะมี combo โอเคครับ ชุดสาม combo แรกเนี่ยผมจะใช้เป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับผมให้ดูใหม่ครับ หนึ่งสองแล้วก็ตบท้ายด้วยท่าพายุครับผม ผมสังเกตได้ว่าไอ้จังหวะหลังจากที่ใช้จังหวะที่สองไปแล้วเนี่ยจังหวะที่สามจะมีให้เลือกระหว่างพายุกับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูหนึ่ง หนึ่งสองสามอ๋อ โอ้โหโหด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 มากโหดมากเดี๋ยวดูหนึ่ง หนึ่งสองสามครับ นี่ครับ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 โอ้ยอย่างบ้าอย่างบ้าโซโลตีอย่างบ้าโอเคเดี๋ยวดูแบบกด combo ของ skill 2มั่งนะฮะหนึ่งสองอ๋อก็เหมือนกันว่าอ๋อเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนเป็นการเดินแล้วก็ปาดไปแบบนี้แต่ว่า ถ้าเกิดเราเลือกอีกอันหนึ่งก็เหมือนเดิมมะเดี๋ยวขอดูก่อน หนึ่งสอง โอ้ไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนเดิมครับจะเหมือนจะเป็นขึ้นดาบอันเดียวนะเนี่ย โอเคครับ โอเคเดี๋ยวดู skill 2บ้างดีกว่าครับผม skill 2ปึ้งไป เป็นการปล่อยคลื่นไปนะครับแล้วก็จะมี combo เกิดที่ skill 1และ2นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวดูของอันที่1ก่อนหนึ่งสองอ๋อก็จะเป็นเหมือนท่าเดิมนะครับถ้าเกิดกดที่ skill 2ก็จะเป็นท่าเดิมนะครับเอ้ยกดที่ skill 1จะเป็นท่าเดิมนะ หนึ่ง สองสามอ๋อไอ combo จังหวะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันชุดเดิมครับผมแต่ว่าจังหวะ1กับ2เนี่ยจะเปลี่ยนนะให้ดูใหม่อันนี้ของกฎของจังหวะ2ครับเป็นแบบ ปล่อยไปอย่างต่อเนื่องนะครับผมส่วน combo skill 1หนึ่งอันนี้แล้วก็พุ่งไปแบบนี้ครับผมโอเคทุกคนอาจจะงงนะแต่ว่าต้องดูช้าๆครับผม ต้องค่อยๆดูนะฮะ skill ulti ครับผม ulti ก็จะเป็นแบบพายุหมุนแบบนี้ครับผม เป็นการปาดแล้วเกิดพายุขึ้นมาแบบนี้เลยครับผม สำหรับ ulti นะครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู ulti cutscene เนี่ยขอให้ดู skill เสริมก่อนนะครับ skill เสริมนะครับเป็นนี่ครับผม เป็นปาดลงมาแบบนี้ครับ นี่แล้วก็สามารถเปลี่ยน skill เสริมได้ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นนี่ครับผม ชึบ นี่เปลี่ยน skill เสริมครับผม เปลี่ยนเป็นแบบตัดเขาเรียกว่าพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ครับผมนี่ผมค่อนข้างชอบท่านี้นะในอนิเมะเนี่ยผมเคยเห็นอยู่ที่โซโลจูโร่ใช้นะ โอเค ก็เดี๋ยวดู ulti cutscene เลยว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับ ใน เอ้ยปาดขึ้นไป เอ้ยอะไร ทำไรเอ้ย ไตสหัสมหาสหัสโลกธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งชื่อแม่งโคตรยาวเลย skill เนี่ย หรือว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นคือไดเซนสึไค นะครับผม เนี่ยครับผมเป็นท่าที่ใช้ตัดเจ้าพีก้านะครับผม ปึ้งไปโอเคก็ประมาณนี้เลยนะ skill ของโซโลนะครับไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในโหมด PVE กันเลยนะครับผม PVE ตาแรกเป็นการตีกระต่ายนะครับผมมา ฮุกหนึ่งจังหวะ2จังหวะ3จังหวะไปนี่คือการกด combo นะ เนี่ยผมประมาณนี้เลย1 2 3ผมค่อนข้างชอบนะตัวนี้มันตีใน PVE มันเดีย ไป เฮ้ยกี่โมงแล้ววะเฮ้ยทุ่มหนึ่งแล้วตีบอสได้ เดี๋ยวตาหน้าตีบอสให้ดู damage ดีกว่าว่าโซโลทำ damage ขนาดไหนนะ เอ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อุ้ย สองตัวสองตัวปึ้งปึ้งปึ้ง gameplay ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับโซโลนะ นี่ skill สวยมากอ่ะดูดิจบแล้วฮะ จบแล้วครับผม นี่ท่าปิดครับอุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่โอ้โห มันใช้ครีมผิดเบอร์ป่ะทำไมหน้ามันดูลอยๆไงไม่รู้ อย่างแรกเลยต้องขออภัยคุณผู้ชมก่อนนะครับที่ผมไม่สามารถตีบอสโลกหรือบอสหลักได้นะครับซึ่งผมไปดูเวลาผิดผมนึกว่ามันจะมีช่วงแบบเป็นเวลาตั้งแต่แบบช่วง1 ทุ่มนะไม่ใช่นะ มันมีเที่ยงถึงบ่ายโมงรอบแรกนะครับแล้วก็มี6 โมงเย็นถึงทุ่มซึ่งตอนนี้ทุ่ม 3ครับผม เกินมา3 นาทีเสียดายอ่ะจะให้ดู damage ของโซโลซะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเราตีบอสอันนี้ก็เห็น damage เหมือนกันครับ นี่ครับ ไปไปปึ้งไปไปมาดิมาดิมาดิ มาดิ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  ว่าเฟียวนักเหรอโคโคไดนี่ฮะ เนี่ย skill มันรัวนะตัวละครใหม่ๆ skill โคตรรัวเลย มาสิครับ นี่กดจนแบบนิ้วล็อกก็มีนะบางครั้งอะกดแบบมือรัวมากเกินไปฮะ ตอนนี้ combo ล่อไป34,000นะฮะ30,000เท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นน่าจะเป็น damage หรือ combo ผมไม่แน่ใจนะ โอเค จบครับผม ไอแต้มนี่ตันมันผมทำได้ที่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะอันนี้แม่งขึ้น90,000เลยนะโคตรเวอร์ โอเคครับผมนี่เป็นการ PVP นะครับตาแรกเราเจอใครก็ไม่รู้นะเราจะ พุ่งไปไม่โดนเอ้ยพุ่งโดนครับพุ่งโดนโอเค มา นี่ครับปาด skill ไปแล้วก็ฟันน่าจะเป็น bot นะศัตรูโอเค แต่ไม่แน่นะอุ้ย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  ร่างแยกมันยังอยู่ครับโมเรียเนี่ยโอ้ ขออภัยด้วยครับอาจจะ lag นิดนึงนะ นี่ปาดไปปาดไปรัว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 แล้วก็ skill ไปแตกครับผม อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti ไปครับ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเกโคโมเรียเหรอเกโคโมเรียเกโคโมเรียเหรอโอเคเรียบร้อยครับผม เอเนรูฮะ เอเนรู ปาดไป มาดิเอเนรูเหรอมาดิมาดิ อุ้ยเกาะแตกพอดีครับ อุ้ยเกือบโดน โอ้ แลกกันครับแลกกันโอเคผมได้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมใช้ skill เพื่อนครับ โอเคล้มไปทั้งคู่เลยไม่เป็นไร เนี่ย skill หนึ่งผมชอบปาดไม่โดนอะ เสียตรงนี้แหละ skill 2ไปโดนไหม โอ้โอเคเกือบกด skill เลือกแล้วแต่ว่าดีนะที่มันผมกดไม่ผิด แล้วก็โดน ulti ไปครับผมแล้วก็กด skill ช่วยไปหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเลย สวยมาข้างหลัง แล้วก็โอ้ปาด skill ไม่โดนครับ พอปาดไปแบบนี้แล้วก็กระโดดเข้ามาตีใส่ครับ จนกว่าเกาะจะแตกครับผม อุ้ยโอเคเกาะแตกครับ ไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย เอาดิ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  เฮ้ยทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร ไม่ combo ไปดิ มาดิ มาดิ ล้มไปครับผม โอเคครับจังหวะสุดท้ายครับผมปาดไปโอ้โหปาดไม่โดนครับ ระยะมันเป็นระยะที่กำหนดนะมันไม่ได้ไกลปูดขนาดแข็งขนาดนั้นอ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับ โอ้ตาแรกเก็บ3เลยแทบไม่โดน damage เลยครับ PVP ตาแรกนะเดี๋ยวเราไปดูตาที่2เลยครับผมครับตาที่2นะครับผมมาเป็นแบบศัตรูน่าจะเป็น bot นะผมคิดว่ามาในด่านของหิมะแบบนี้ครับผมโอเคศัตรูเป็น bot ครับ ศัตรูเป็น bot หรือไม่เป็น bot นะครับดูจาก เน็ตนะครับเน็ตเขียวก็คือศัตรูเป็น bot นะครับเพราะว่า VPN ที่ผมใช้อะเน็ตเต็มที่มันจะเป็นสีเหลืองนะครับมันจะไม่เคยเป็นสีเขียวนอกจากถ้าเกิดจะเจอ bot นะ เอาโดนโดนโดนนะครับแบบนี้โดนนะครับอุ้ยผมก็โดนครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนนะครับแบบนี้โดนนะครับโอเคเราถอยมาก่อนครับ ถึงเขาจะเป็น bot เราก็อย่าประมาทครับโอเคเราทำได้ครับผมแล้วเราก็ skill หนึ่งใส่ combo แล้วก็ปาดไปแบบนี้ครับปาดพายุไปครับ ปาดโลกาไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ปล่อย skill แล้วก็ตีธรรมดาครับโอเคเกาะแกแตกแล้วนะครับผมเราออกมาก่อนครับจังหวะนี้ ulti ไปครับผม พายุหมุนโลกาไปครับแล้วก็กระโดดเข้าไปฟันครับ เรียบร้อยครับผม ตัวแรกก็ชิวๆนะครับผม ซูซันเนี่ยตัวตึง เนี่ย skill มันโดนค่อนข้างยากนะฮะ เนี่ยเห็นไหมสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเป็น bot เนี่ยเขาจะไม่ต่อ combo ยาวๆเหมือนคนเล่นนะครับ ถ้าเป็น bot เนี่ยเขาจะใช้ skill แบบตีเอาได้แล้วเขาก็จะแบบเนี้ยเนี่ยเขาจะไม่ต่อ combo ครับเขาไม่รู้เป็นหาอะไร bot เกมนี้แม่งลงโปรแกรมไว้โง่ชิบเป่ง โอเค รัวๆ เยียบ เมื่อกี้หันไปทำอะไรนิดหน่อยโอเค โดนโดนโดนเนี่ย ผมจะลองใช้ skill หนึ่งให้โดนให้ได้นะอุ้ยเวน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 เห็นไหมเขาไม่ต่อ combo เขาอุตส่าห์ลากเรามาเขาไม่ต่อ combo นะทุกคน โอเคไม่เป็นไรโดดเข้าไปฟันอุ้ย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  อันตีปิดไปเลยแล้วกันน่าเบื่อว่ะ จบไปเลย ตัวสุดท้ายครับผม ผมเบื่อมากการเจอกับบอทเนี่ยเพราะมันเป็นอะไรที่แบบ น่าเบื่อมันไม่สนุกเหมือนสู้กับคนอะดูดิ เหมือนผมเล่นคนเดียวอะก็ใช่ก็กูเล่นคนเดียวนี่หว่าโอเคครับ มาดิ มาดิมาดิ มาดิเจ้าโมเลีย เนี่ยคือมันน่าเบื่อจนผมไม่รู้จะพากอะไรผมก็พูดแต่มาดิมาดิก็คือมันก็มาไม่ได้หรอกมันก็โดนผมต่อคอมโบอยู่นะเนี่ยก็เดี๋ยวอันติใส่ไปครับผม รัวรัวรัว ยังไม่ตายอีกเว้ยหนังเหนียวจริงๆ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยมันไม่ต่อคอมโบมันเว้นทำไม ตายไปดิอยากโง่เอง บอทเกมนี้ตลกดีว่ะทุกคนชนะรวบ3อีกแล้วอะ เก็บ3อีกแล้ว นี่ครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะเล่นตัวอะไรนะครับหรือจะทำเกมอะไรต่อนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับผม